นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับเราในช่อง allaboutgame ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่นะครับผม และวันนี้ก็ผมแอดมินหมีดาวซิ่งแบร์นะครับก็จะมาเล่นเกม ARKNIGHTS นะครับผม สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นแนว Tower Defense นะครับ คล้ายๆกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะเข้าอีเวนต์นะครับ ก็เป็นอีเวนต์ที่เพิ่งมาใหม่นะครับ ชื่อ อีเวนต์ก็ Story of Afternoon นะครับผม ของผมก็ปิดเซิร์ฟแล้วก็เพิ่งเปิดตอนประมาณบ่ายสองนะครับทำให้ลืมเล่นนะครับ stamina ค่าสติเนี่ยเลยเต็มนะครับผม อ่ะก็มาด่านแรกนะครับ Sa หนึ่ง นะครับผม อันนี้เป็นระดับ CM นะครับ เพราะว่าแบบปกตินี่คือผมตัดออกไปแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยืดนะครับผม สำหรับรอบนี้ผมก็เล่นในมือถือนะครับ เพราะปกติเนี่ยจะเล่นในคอมนะครับ
争いは避けられない。
แต่เหมือนในคอมเนี่ยเมาส์มันจะกดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
戦場は命を奪い合う場所。
ก็เลยเปลี่ยนมาเล่นในมือถือแทนนะครับผม
バラージュ。
奴らが災いを生み出し、
ผมก็จะเอาเอ็กเซียวางดักก่อนนะครับตรงนี้
なの。
แล้วก็ตามด้วยน้องแกะนะครับ
気をつけて行動しますね。これでどうです？
แต่สังเกตนะครับน้องแกะเนี่ย ยิงแล้วมันจะเหมือนแบบว่าเป็นเลข damage ซ้อนนะครับผม เดี๋ยวดูดีๆนะฮะเอาอาร์คลงไปก่อน อาร์คนี่ผมเอา skill สองมานะครับ แต่จริงๆหลักๆกะว่าจะเอา skill หนึ่งมาเล่นๆนะคือแบบว่าเหมือนมายิง
完成しています。
stun ดักเฉยๆนะครับผม
スタート。
แต่อีเวนต์นี้ก็ไม่ค่อยยากนะครับ ถ้าเทียบกับอีเวนต์ก่อนนะ
ドローンの調整も オーケー。
ของผมนี่ก็เล่นจบไวมากนะครับผม
でも飛ばせるよ。
อ่ะด่านแรกก็จะวางประมาณนี้นะครับ คือวางดักทางออกของกลุ่มศัตรูเลยนะครับ
少し暑いかもしれませんよ。
殺すつもりなら
เดี๋ยวค่อยวางอีฟิตต่อนะครับผม
殺される。
ปรับลงไปย่างบาร์บีคิวนะครับ ส่งอีฟิตไป
これでどうです？
ด่านแรกก็เนี่ยครับ เน้นอัด damage ลงไปเลยนะครับผม <laughs> ไม่ได้เดินครับ
私の得意技を見せてあげる。おお。
อ่ะ เรียบร้อยด่านที่หนึ่งผ่านไปนะครับผม มาต่อกันด่านที่สองนะครับ แต่ระดับ CM รู้สึกผมเล่นแล้วมันไม่ค่อยแตกต่างจาก normal เท่าไหร่นะ แค่ห้ามเข้าเกินหนึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็มีด่าน เอส เอ หก ในที่จะจำกัดให้ลงแค่สิบตัวนะครับผม
設備の調整があとちょっとで。よし。
ลงป่าไปก่อนด่านนี้ผม มันจะมีคล้ายๆตัวล่องหนนะครับ เนี่ยลงไปเพื่อเปิดนะครับผม แต่เดี๋ยวนะ เหมือนจะวางฮิวไม่ทันนะเนี่ยผมเนี่ย วางไม่ทันจริง น่าจะต้อง ลงช้ากว่านี้หน่อยนะครับ
油断は禁物よ。
ไม่เป็นไร น่าจะยังพอมีทางแก้ไขนะครับผม อ้าวหลุดนะครับ
ここからは一歩も引かない。水面に漂う海藻の奥に何が潜んでると思う？
กด skill สามทิ้งไปเลย
ここが。
อุ๊ยเดี๋ยวกดข้างล่างก่อนนะครับ ปั่นแห้งก่อนตรงนี้เพราะว่าจำนวนศัตรูเยอะนะครับ
私の仲間を傷つけたければ、まずはこの盾に許可を取ってからにしてもらおう。
อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวลง Silver Ad ไปใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ของผมลงเร็วไปหน่อยนะครับ เอาซาเลียมากั้นไว้นะครับผม
何かかん、汝らの愛、我が意向にかき消されたり。
แต่อีเวนต์นี้ถ้าเทียบกับครั้งก่อนเนี่ยรู้สึกจะง่ายกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับ
ついてきて。
ก็เลย เล่นจบไวนะครับ เพราะว่าของผมที่เล่นมาเนี่ยมีหกด่านนะครับอีเวนต์นี้ อ่ะเหลืออีกสองตัวนะครับ เดี๋ยวเอาน้องแกะช่วยทำ damage
諦めるな。
気をつけて行動します。
เอาไม่ถึงนะครับผม ระยะไม่ถึงนะครับ อ่ะไม่เป็นไร โอเค ผ่านไปละด่านที่สอง คือด่านที่สามต่อนะครับ แต่สำหรับอีเวนต์นี้ก็จะเป็นแบบว่าลุยพวกด่านที่มี tag อีเวนต์แปะอยู่นะครับ เราก็จะได้แต้มนะครับ ซึ่งสะสมไม่ได้ หนึ่งพันหกร้อย แต้มนะครับ ก็จะสามารถ เก็บ พวกรางวัลในอีเวนต์ครบนะครับผม แต่ที่เหลือก็จะเป็นด่านพิเศษเนี่ยให้เพื่อนๆได้ไปฟาร์มกันนะครับ แต่ของผมยังไม่รู้ว่าอีเวนต์นี้เขาให้ฟาร์มอะไรเป็นหลักนะ มาด่านสามนะครับผม
設備の調整があとちょっとで。
เอาเอ็กเซียเปิดไปเลยครับผม
よし、ついてきて。
แล้วก็เหมือนจะมีน้องซีบี้ก็เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ เป็น สาย caster นะครับผมแต่ว่า
新薬の臨床試験といこうじゃねえか。
ของผมพอดีว่าเพื่อนที่เล่นด้วยกันเนี่ยเขาก็เปิดได้ละ ของผมก็เลยข้ามไปแล้วกันไปรอน้อง W นะฮะ
命を奪うようなことはいたしません。
ก็คุยเรียบร้อยครับว่าจะขอยืมมาใช้นะครับ
承知した。
ロックンロール。
แต่ของผมก็รอซีกอยู่นะ ว่าจะหา Vanguard ติดมาใช้บ้างนะครับ แต่ว่า ไม่ไม่มีนะครับผม ไม่มีดวงนะครับ เปิดไม่ได้ครับน้องสิงโตนะครับผม
少し暑いかもしれませんよ。
ก็เลยเล่นเท่าที่มีแล้วกัน
ロックンロール。
อาจจะต้องบริหารค่า cost เองนะครับตอนนี้
少し暑いかもしれませんよ。
ยังไม่มี Vanguard ใช้นะครับ หา Vanguard หกดาวอยู่
繁栄か、あるいは。
ตัวดาบซามูไรนี่โอ้โหทำผมนึกถึงอีเวนต์คราวที่แล้วเลยเนี่ย
決まった。汝らの
こんなの。
เล่นทีมยืนพื้นไปนี่หายของผม
害虫だ。この程度で止まると思うな。
เนี่ยอันนี้อักนะครับ ของผมก็ใช้รู้สึกว่ามันง่ายนะ
戦場は俺に合わねえけど、治療は楽しいからな。
คือถ้าเกิดเราไม่ติดตรงที่แบบ
戦場は俺に合わねえけど、
เอามายิง skill นะ
治療はた。
もっと声を上げろ。ディオポーレント。
เอามาใช้แบบว่าแค่ยิงติด stun ใส่ศัตรูอย่างเดียวมันจะง่ายหน่อย แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้วาง unit ไว้โอเปอเรเตอร์ไว้ข้างหน้าตัวอักนะครับ มันก็เลย skill ไม่ทำงานนะครับ มาด่านที่สี่ต่อนะครับผม แต่ถ้าเกิดแบบว่าเน้นลงไปวางแบบทำ damage support เมื่อไหร่นี่ <laughs> มันจะรู้สึกเล่นยากขึ้นมาทันทีนะครับ ผมก็เลยวางอักก่อนแล้วก็วางฮิวไปแทน
全員無事で戻るぞ。
อ่าด่านนี้เดี๋ยวเอาซิลเวอร์แอดลงก่อนนะครับผม
いい。
ของผมส่วนมากที่เล่นเนี่ยจะเป็นพวก ตัวแบบ big สามก่อน เออ แกะ ซิลเวอร์แอดแล้วก็เอ็กเซียเนี่ยจะเป็นตัวที่เอาลงไปเปิดก่อนถ้าส่วนใหญ่
何か考えがあるのか。決まった。汝らの愛へ。我が意向にかき消されたり。
ただ。
バラージュ。
ของผมก็ปิดตรงนี้ปิดให้เรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้ ปิดจุดที่แบบศัตรูจะเดินเข้ามานะครับผม
諦める。
เดี๋ยวจะเก็บตัวเวททาง ขวามือนะครับ เดี๋ยวเอาน้องแกะลงไปนะครับผม
ディオ・ボーレント。
ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะลงฮิวต่อนะครับ
頑張ります。これでどうです？
ไม่งั้นเดี๋ยวน้องแกะหายนะครับผมก็อ่ะลงฮีนไปแล้วกัน
戦場。
เหลืออีกสองตำแหน่งนะครับ
少し暑いかもしれませんよ。
เดี๋ยวลงแองเจต่อนะครับผมซ้อนฝั่งนู้นหน่อย
バラージュ。
ส่วนอีฟิตผมจะลงตำแหน่ง
火事には気をつけてください。
ร่างซ้ายเอ็กเซียนะครับเพราะรู้สึกว่าตอนที่เล่นในระดับปกติเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะมายืนแถวนั้นกันนะครับ ลงมาเพื่อลดเกาะตัวใหญ่ให้เอ็กเซียยิงนะครับผม
何か感じた。
空を舞う感覚、味わってみない？
痛えか？痛えのか？
แต่เหมือนจะยิงไม่เข้าเลย โดนอีฟิตเผาอย่างเดียวเลย อ่ะเรียบร้อยนะครับเหลืออีกสามตัว อ่ะ
凝固しろ。
สองตัวสุดท้ายนะครับผม
オッケー、このピンチを乗り越えよう。
กด skill ไปเลยนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมด่านที่สี่นะครับ เหลืออีกสองด่านละ อ่ะด่านที่ห้านะครับ สำหรับผมผมว่าด่านนี้น่าจะยากสุดในบรรดาทั้งหมดหกด่านแล้วนะครับผม
相手が人間なら
อ่ะเริ่มมาเดี๋ยวผมจะ
あまり手応えはないかも。
วางโฮชิกุมะก่อนแล้วกันครับสำหรับโฮชิกุมะผมจะใช้เป็น skill สามนะครับ
誰一人通すものか。
เพราะว่าสองผม ไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยถนัดนะคือมันวางไว้เฉยๆบางทีลืมดูเลือดอย่างเงี้ยหายมันก็มี แต่ข้อดีคือมันไม่ต้องไปกดนะครับผมแต่อย่าง
Yes, sir.
skill สามเนี่ยมันถึกสุดละแล้วก็ต้อง
繁栄か、
ดูเลือดให้ดีๆนะครับผม
あるいは滅びか。
Yes, sir. アニオ、お前の父が込めた怒りの炎、
ด่านนี้ก็จะมีตัวปลานะครับแต่ว่า
今こそ震え。
เขาจะปาเราและเลือดลดเองนะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะติด เหมือนเป็นบัฟลดเลือดตัวเองแต่ตีแรงขึ้นนะครับผม อ่ะเอาน้องแกะลงนะครับ ปึ๊บประมาณนี้แล้วกัน
頑張ります。これでどうです？
แล้วก็ซินว่าแอดนะครับเดี๋ยวหันทางไหนดีอ่ะทางนี้ดีกว่าเออ
承知。
สับสนนิดหน่อยนะครับผม
少し暑いかもしれませんよ。
แต่เดี๋ยวผมว่าจะลงเอ็กเซียก่อนแป๊บหนึ่ง ระยะไม่ดีเนี่ยเอ็กเซีย อืมเดี๋ยวรออีฟิตดีกว่า
火事には気をつけてくださ
อ่ะลงอีฟิตดูนะอ่ะไว้ประมาณนี้แล้วกันช่องเดียวก็พอนะครับ คือถ้าเกิดผมลงเอ็กเซียไปยิงกลุ่มข้างล่างเนี่ยไม่น่ารอดนะครับผม
でもいけるぜ。了解、犯人。奴らを押しつぶせ。
ปั่นเลยนะครับตรงนี้
火事には気をつけてください。
อีฟิตนี่ช่องเดียวก็น่าจะแรงละ เพราะว่ามันติดเผานะครับ เนี่ยโดนไปสองดอกนะครับผม เลือดครึ่งหลอดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ต้องรีบเคลียร์
汝らの過
นะครับ
我が意向にかき消された。
โอเค
お前の叫びなんて誰にも届かねえよ。
เดี๋ยวคายน้องแกะทิ้งนะครับผมเอาอักมา ยิงนะครับสำหรับอักเนี่ยผมจะไม่เน้นฮิวนะครับ ผมจะเน้นยิงแล้วถอดนะครับผม เนี่ย แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูนะครับ
例外みたいだな。
ยิงไปแล้วนะครับ เกาะ
イエスサー。
สองพันสองร้อย นะครับ พอถอดอักออกเนี่ย buff ก็ยังอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะหาวิธีใช้อักนะครับผม ก็คือโดดลงมายิงแล้วก็ถอดออกเลยนะครับผม
お前の叫びなんて誰にも届かねえよ。
ไม่เปลืองครับ เพราะว่า ใช้ cost ต่ำมากนะครับ
了解。百聞は一見にしかず。
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นอักไม่ถนัดก็ใช้แบบผมก็ได้ก็คือลงมายิง buff แล้วก็ถอดออกนะครับ buff ก็ยังแปะอยู่กับตัวที่เรายิงใส่นะครับผม ไม่ต้องพึ่งตัวฮีลด้วยนะครับผม เพราะว่าสำหรับอักเนี่ยถ้าเกิดใครที่จะเน้นลงภาคสนามตลอดเนี่ยจำเป็นต้องใช้เป็น ฮิวหมู่มากกว่า นะครับ ถ้าเกิดเป็นฮิวเดียวเนี่ยมันจะ
火事には気をつけてください。
ฮิวรัวๆแต่อักนะครับผม
得意技を見せてあげる。
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมุติถ้าเกิดใช้ Shining Skill สองเนี่ย skill เกาะของ Shining เนี่ยมันจะไปลงอักรัวๆนะครับทำให้เราเสียการเก็บเกาะฟรีนะครับผม แบบว่าเสียไปเรื่อยๆเลยดีกว่า ก็คือเก็บยังไงก็ไม่เต็มเพราะว่ามันจะไปฮิวลงอักก่อนนะครับผม ก่อนจะไปฮิวเพื่อคนอื่นที่เลือดไม่เต็มนะครับ อ่ะทีนี้มา เอส เอ หก นะครับผม
設備の調整が
ด่านเมื่อกี้นี่ยากเพราะว่าต้องมีตัวที่แบบหนาๆหน่อยนะครับ
あとちょっとで。
มาวางอุดตรงกลางนะครับผม แต่ด่านนี้นี่ผมจะใช้โฮชิมาเหมือนกันนะฮะเดินลงไปก่อน
誰一人通すものか。
ส่งโฮชิลงไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปอุดข้างบนแทนนะครับแล้วเดี๋ยวตามด้วยน้องแกะนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีโฮชิก็ใช้ Silver Ash ก็ได้นะครับผม
気をつけて。これでどうです？
แต่ Silver Ash นี่ต้องเก็บ Silver Slash ไว้ช่วงสำคัญนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวหายนะครับผม มันจะมีตัวดาบแดงออกมานะครับ ต้องระวังจุดนี้เลยนะครับ
火事には気をつけてください。
แล้วก็ลงอีฟิตต่อนะครับ ทำ combo กับน้องแกะนะครับ เพื่อให้เลนล่างเนี่ยโผล่มายืนก็ครึ่งหลอดแล้วดีกว่า อ่ะเอ็กเซียวางข้างบนนะครับ
ちょっと頼ってあげようっと。
หันลงนะครับ ยิงโดนนะครับผม
もっと声をロックンロール。
แต่ด่านนี้เดี๋ยวช่วงประมาณกลางๆ game เนี่ยจะมีตัวโดดชูชีพลงมาตรงเลน ข้างหลังสุดนะครับผม ต้องเอาตัวไปบล็อกนะครับ
火事には気をつけてください。
ผมก็จะใช้ Silver Ash ไปบล็อกตรงนั้นแทนแล้วกัน เนี่ยครับ
いい。
ของผมก็จะวางตำแหน่งประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพวกตัวโดรนที่ยิง missile น้ำแข็งเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่ามันจะติดแป๊บหนึ่งนะฮะ แต่ว่า
命を奪うということはいたしません。
เราจะไม่โดนแช่แข็งต่อนะครับผม เนี่ยครับ
お前の叫びなんて誰にも届かねえよ。
ก็คือวางไว้ตรงจุดที่โฮชิกุมะยืนนะครับ จะโดนแช่แข็งติดสถานะแค่รอบเดียวแล้วก็หายนะครับผม
ディオ・ボーレント。
อ่ะเขาโดดลงมาแล้วนะครับ ครึ่งหลอดแล้ว
そこに並びやがれ。
เดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ ตัวที่โดดชูชีพมาทันทีเลยนะครับผม วิเดี๋ยวตรงจุดโฮชิกุมะแป๊บนึงเกือบลืมนะครับ
決ま汝らの愛我が
百聞は一見にしか。
เพราะว่ามันเยอะนะครับผม เนี่ยต้องกะจังหวะประมาณช่วงนี้ดีๆนะครับ
始めましょう。心配しないで。お前の叫びなんて。
ディオ・
โอเค น่าจะรอดละ เพราะว่าผม กดโฮชิกุมะเพิ่ม def แล้วก็กด Shining เนี่ยเพิ่ม def อีกทีหนึ่งนะครับทำให้ถึกมากๆอ่ะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ เอส เอ หก นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นด่านสุดท้ายของอีเวนท์ที่เข้ามานะครับ
心配の舞を見せましょう。
แต่ของผมไม่แน่ใจว่าอีกสัปดาห์หนึ่งจะมีด่านพิเศษอะไรเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเป็น part แรกของ Story of Afternoon ก็ได้นะฮะผม สำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เขาก็จะมีแจก ของยิบย่อยก่อนเข้าอีเวนต์นะครับ จะเป็นค่าสติ สี่สิบ แล้วก็เพชรแดง สามร้อย เม็ดนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็คือผมเล่นจบทั้งหมด หก ด่านและ CM ก็จะมามีแต้มทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับ แต่แอบมีลงด่านอื่นไปก่อนหน้านิดหนึ่งนะที่ไม่ใช่ด่านอีเวนต์นะครับ ซึ่งเราต้องเก็บให้ครบ หนึ่งพันหกร้อย แต้มนะครับ ถึงจะได้ของรางวัลทั้งหมดนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ของผมก็เดี๋ยวไว้จะกลับมาลุยและเน้น From the Ash ต่อนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องนอนเร็วหน่อยเพราะว่าติดธุระนิดนึงนะครับผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ส่วนข้อมูล game ต่างๆ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็แนะนำหรือทักมาได้นะครับผม อ่ะวันนี้กับผมแอดหมีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
AllaboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่